วันนี้นะคะก็มีตัวอย่างประสบการณ์จากผู้ที่มารับยาสมุนไพรไปทานแล้วนะคะแล้วก็มาอัปเดตให้ดูกันว่าหลังจากที่ทานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรนามสกุลแล้วก็มาจากที่ไหนคะ
ค่ะชื่อนุจรินทร์ภูลธนะค่ะค่ะมาจากรังสิตนะคะ
อ๋อรังสิตปทุมธานีชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะปทุมธานีชื่อแหม่มค่ะ
คุณแหม่มนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวย้อนไปสักนิดนึงครั้งแรกที่คุณแหม่มมาพบหลวงพ่อก็คือช่วงประมาณช่วงไหนคะ
ค่ะ
ประมาณ
ประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วอะเนาะ
กุมภาเนาะเดือนกว่าๆ
จ้ะ
ค่ะแล้วตอนนั้นคือเดินทางมาคือคุณแหม่มเป็นโรคอะไรคะ
ตอนที่พี่มาพี่ก็เป็นมะเร็งอะค่ะมาพร้อมคุณแม่นะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นมะเร็งอะไรคะคุณแหม่ม
ค่ะมะเร็งคือตอนแรกมันเป็นที่มดลูกเสร็จแล้วลามไปต่อมน้ำเหลืองค่ะแล้วก็ลามไปที่กระดูก
อืม
ค่ะ
คือเป็นระยะที่ลุกลามแล้ว
เป็นระยะลุกลามถูกค่ะระยะลุกลาม
อ๋อแล้วตอนนั้นได้ผ่านการรักษายังไงมาบ้างคะ
ทำคีโม10ครั้งทำคีโม10 ครั้งค่ะค่ะแต่ว่าก้อนที่เราทำคีโมอะค่ะมันไม่ได้ยุบลง
10 ครั้ง อ๋อ อืม
เพราะว่าจาก2เซนมันก็ขึ้นมาเป็น2เซนครึ่ง
อืม
ค่ะพี่ก็เลยกลับมารักษาด้วยธรรมชาติบำบัดก็คือไม่ได้รักษาแบบทาง วิทยาศาสตร์โรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
อืมแล้วช่วงนั้นคือมันมีผลกระทบยังไงกับร่างกายบ้างคะเราแบบรู้สึกยังไงบ้างในช่วงนั้นสุขภาพเราเป็นยังไง
ค่ะ มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าเหมือนกับว่ามันก็จะเริ่มมีแล้วเพราะว่า
อืม
หลังจากที่เราหยุดทำคีโมปุ๊บ สภาพร่างกายเพราะว่า
อืม
มะเร็งเนี่ยมันจะลามไวใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
มันก็เริ่มรู้สึกว่ามันอยู่ในปอดด้วยปอดทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเริ่มเจ็บปอดค่ะใช่
อืม ค่ะแล้วมีแบบเหนื่อยอะไรอย่างนี้ไหมคะไม่ค่อยมีแรง
เหนื่อยมี
อืม
ช่วงหลังเริ่มมีเหนื่อยค่ะ
ค่ะ แล้วคุณแหม่ม
ค่ะ
รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะถึงได้เดินทางมาที่วัดสระแก้วแล้วก็มารับยาไป
ค่ะ ค่ะ พอดีญาติค่ะส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูค่ะว่า
อ๋อ
ลองไปหาท่านดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาค่ะ
ค่ะ ก็เลยลองตัดสินใจมาแล้วรับยาไปทานกี่หม้อแล้วคะ
ค่ะ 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 ตอนนี้หม้อที่สอง
หม้อที่สองแล้ววันนี้ครั้งนี้มารับเพิ่มอีก
หม้อที่สองจะหมดก็เลย ค่ะต้องมารับเพิ่มอีกค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากทานไปสองหม้อใช่ไหมคะมันมีแบบร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงก็คือตอนแรกมันก็จะปวดปวดตามตัวใช่ไหมคะแล้วก็ปวดตามกระดูกตรงข้อแขนนะคะตอนแรกพี่ก็ไม่ทราบหรอกว่าเออมันทำไมปวดมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโทรมาถามที่วัดว่าทุกคนคนอื่นเขาเป็นแบบนี้ไหมท่านก็บอกว่าทุกคนเป็นแบบนี้ปวด
อืม อืม คือเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่เพราะว่ายาขับค่ะเพราะว่า
แต่ว่าไม่ได้อันตรายอะไร
มันไม่ได้อันตรายมันไม่อันตรายค่ะแต่ว่า เพราะว่าการที่เราทำคีโมเนี่ยค่ะ คีโมเนี่ยมันทำให้เราแบบว่าปลายมือปลายเท้าอ่ะจะเป็นตะคริวใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าทานยาหลวงพ่อไปได้หม้อกว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันบางลง
อืม
เพราะว่าตรงนี้ของพี่เป็นต่อมน้ำเหลืองตรงนี้คือต่อมน้ำเหลืองที่มันบวมขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะปกติตรงเนี้ยมันจะชาไปหมดเลยระหว่างตรงนี้เนาะมันเหมือนกับว่าเนื้อลายใช่ไหมระหว่างตรงนี้จะชาไปหมดแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจางลง
อืม
พอเราหยิกแล้วมันเจ็บ
ค่ะ
เจ็บเพราะว่าตอนแรกมันชาเราจะหยิกแล้วเราจะไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่ว่ามันจะแบบ
อ๋อก็คือแบบ อ๋อ
ชา มันแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันยัง รู้สึกดีขึ้นมา
อ๋อคือเรารู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าร่างกายเรามันแบบมันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปในทางดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ รู้สึกได้ด้วยตัวเองใช่ มันเปลี่ยนแปลงถูกต้องค่ะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแบบจากตอนแรกเลยที่แบบว่า มันดูเหมือนจะไม่มีหนทางแต่วันนี้เนี่ยเราได้มารับยาสมุนไพรไปทานรู้สึกยังไงบ้างคะคุณแหม่ม
อ่า ค่ะ ก็ค่ะรู้สึกดีใจมากเลยก็แบบ <laughs> ค่ะ ก็เราก็คิดถูกแล้วล่ะที่เรามาทางแบบทางเนี้ยนะคะรักษาทางสมุนไพรค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าคีโมนี่ค่อนข้างจะแรงก็คือโชคดีว่าเรายังไม่มีเอฟเฟกต์มากมากเหมือนคนอื่นบางคนอาจจะเป็นแบบเยอะกว่าเราใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะก็ถือว่าโชคดีค่ะที่ได้มาเจอหลวงพ่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็เห็นว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปต่างประเทศวันนี้ก็เลยมารับยาไป
ค่ะ ต่างประเทศค่ะ สามหม้อ <laughs> ขอสามหม้อค่ะ
ก็ สามหม้อเลยยาวๆก็อยากให้คุณแหม่มฝากเบอร์โทรวันนี้นึงเผื่อใครที่อยากจะสอบถามประสบการณ์จากคุณแหม่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะพอดีพี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่อะนะคะ
ค่ะ ได้ไม่เป็นไรค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ได้ได้
ค่ะเบอร์โทรนะคะ091ค่ะ762 5994ค่ะ
ก็ใครที่อยากจะสอบถามนะคะประสบการณ์จากคุณแหม่มโดยตรงเลยก็
ค่ะ
รับยาไปทานแล้วสองหม้อวันนี้มารับเพิ่มอีกนะคะก็เปลี่ยนแปลงไปดีขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็มารับให้ญาติด้วยค่ะที่เป็นเบาหวานค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ใครที่อยากจะสอบถามนะคะก็ติดต่อไปที่คุณแหม่มได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ